ไข่หนึ่งลูก เคาะลงไปครับผม ครับ พอไข่เสร็จแล้ว ปรุงรสครับผม เอาแต่มักนะครับ คันผู้ใดสิตามไม่ตามก็ รสดีครับ ซอสครับ ซอสอีกเล็กน้อย พอประมาณที่นี่ก็ตีไข่แล้วครับ ตีไข่ให้เข้ากันครับผม เตรียมภาชนะครับผม จานทาเนยครับผม เตรียมจานทาเนยมาหนึ่งอัน เสร็จแล้วก็ เทไข่ที่เราตีลงไปเลยครับ ในจานนี้ครับ เทลงไปเลย ปืด แล้วก็คีบให้ทั่ว อันนี้จานที่เราทาเนยแล้วนะครับนี่ครับ เนยครับ อ่า ที่นี่ก็ เอาไปเข้าไมโครเวฟไปเลยครับผม ไป
มันไม่มีคืนด้วย สรรพนามเปลี่ยน นิสัยเปลี่ยน เปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตเลย
สามสิบนาทีครับผม สามสิบวินาทีแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ลักษณะใส่ไปสามสิบวิแล้วเราจะเอาออกมาแต่งหน้านะครับ แล้วกลับมาเวฟอีกเทื่อนึง อีกสามสิบวินาทีครับผม แค่นี้ก็จะพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม เรียบร้อย มาดูกันเลยครับ เสร็จแล้วครับผม ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นลักษณะที่ครับ นี่ครับ เอาละครับ ต่อไปก็มาแต่งหน้ากันนะครับ เอาละครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ไป เอาไปเข้าเวฟอีกทีนึงแล้วครับผม เราจัดหน้าเสร็จแล้วเราจะเอาไปเข้าเวฟอีกทีนึงครับผม ไป ถ้ายังบ่สุกก็เพิ่มเติมเลยนะครับผม มาถ่ายเบิ่งกันไหมครับผม มาถ่ายเบิ่งกันครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งครับผม ไข่ดาวเมนูไข่ดาวพระอาทิตย์ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมรับประทานได้เลยครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูไข่ ไข่พระอาทิตย์ นะครับเฮ็ดง่ายๆครับนาทีเดียว จัดไปเลยนะครับผม จังไดก็ ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ขอตัวไป กินก่อนนะครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม